แต่พอตอนนี้เราพบเครือข่ายกว้างขึ้นครับ
โอ้โห
เครือข่ายนี้ทำงานกันกันเป็นขบวนเสียดอ
โอ้ แถวไหนอยู่แถวไหนพี่เสียด
เลยบางนาไปฝั่งโน้นนะครับ
ปังไปเลยไปถึงไหน
เลยไปทางภาคตะวันออกอะ นายนอ
นายนอนี้
น่าจะอยู่แถวตะวันตก
ฝั่งตะวันตกนะ
นะเข้าเข้าไปพระรามสองไปโน่นน่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
นายสอนามสกุลตอ
แถวไหน
ทางนั้น
ทางนั้น นายวอ
นายวอ และข้าราชการ ดูนะ
ข้าราชการผู้เพิกเฉยเลยเหรอ
นายสอนายบอ
เออ นาย
นายวอนายชอ
โอ้โห
ข้อมูลเหล่านี้ไม่ได้อยู่ที่พวกผมนะครับ
ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม
ข้าราชการในกรมปศุสัตว์ข้าราชการในกระทรวงพาณิชย์เขาบอกควบคุมตั้งแต่ด่านปศุสัตว์ด่านปศุสัตว์ต่างๆในพื้นที่ต่างๆครับ
ครับ
คนเหล่านี้กำลังร่วมกันล้วงเงินจากประชาชนไปซื้อหมูแพงสถานการณ์ว่าด้วยเรื่องของหมูแพง ยังเป็นเรื่องที่ทิ่มแทงใส่รัฐบาลและประชาชนครับ ทุกคนตั้งคำถามว่าโจรบาดป่านี้ ยังตามล่าไอ้โม่งที่กิน หมูแพงยังไม่เจอเลยหรือ
คำถามคือ Nation Insight ก็พอทราบว่าขั้นตอนปัญหาของราคาหมูแพงนั้นมันเกิดมาจากอะไร
อืม
แล้วก็มีตัวละครชัดเจน
ครับ
แต่คำถามทำไมตัวละครเหล่านั้นถึงหน่วยงานราชการหรือว่าท่านนายกเนี่ยทราบไหม
อือฮึ
ทราบไหมคนเกี่ยวข้องอ่ะ
ผมไม่รู้ทราบหรือไม่ถ้าไม่ทราบ Nation Insight จะล่าไอ้โม่งที่กินหมูแพงเป็นตอนที่สองและถ้ายังไม่ทราบอีก จะล่าไปให้ตอนที่สามตอนที่สี่เอาไอ้โม่งออกมาให้ได้เพราะมันควักเงินจากกระเป๋า
ครับ
ของทุกท่านที่ชมรายการและที่ไม่ได้ชมรายการ
ครับ
เรื่องราวหมูแพง มีการสอบออกไปว่าตกลงเนี่ยหมูมันขาดตลาดจริงหรือไม่
อืม
และจำนวนที่ขาดหายไปมันจำนวนเท่าไหร่จึงดันราคาทะลุหน้าฟาร์มเป็นร้อยเป็นร้อยสิบ
อืม
และทำให้ขายปลีกทะลุไปสองร้อย สามร้อยต่อกิโล
และที่สำคัญข้อมูลเหล่านั้นข้อมูลเหล่านี้ จะนำไปสู่ต้นตอของปัญหาทั้งหมดว่าหมูที่แพงถึงกิโลละสองร้อยนั้น ต้นตอสาเหตุจริงๆแล้วคืออะไรวันนี้น่าจะมีคำตอบ
มาดูนี่ นี่คือการออกตรวจของชุดปฏิบัติการพิเศษพญาไทร่วมกับรองผบตร
โอ้โห
และผู้ว่าราชการจังหวัดหลังจากบอกว่าหมูไม่มี
อืม
มาดูนี่
นี่ครับ
ตรวจวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมทั้งหมด
ครับ
สองร้อยหกสิบสี่ ห้องเย็น
อืม
พบหมูซากสุกรเนี่ยทั้งหมดหนึ่งล้านหนึ่ง
โอ้โห
ฝากไว้ที่ห้องเย็น รวมตอนนั้น
อืม
ยี่สิบเอ็ด พบแค่สามล้านหกแสนกิโลครับ
ครับ
ไม่เยอะ
อืม
ยี่สิบสอง ตรวจอีกสองร้อยสามรวมเป็นสี่ร้อยหกสิบเจ็ดห้องเย็นพบเท่าไหร่พี่วี
โอ้ เก้าจุดหนึ่ง ล้านกิโล
เอาแล้วสิคราวนี้ยุ่งเลย
โอ้โห ยอดสะสมรวมไปแล้วเนี่ยเจอที่กักห้องเย็น สิบสองจุดแปด ล้านกิโล
ตรวจสองวัน
สองวัน สิบสองจุดแปด
เอาละสิ
แค่สองวันเองนะ
นะ
วันที่สามวันที่ยี่สิบสามมกราเข้าไปดำเนินตรวจพื้นที่ทั้งหมดห้าร้อยสามสิบเก้า
อืมห้องเย็นที่เก็บซากสุกร
ห้องเย็น ลดลงมาหน่อยวันนี้เจอลดมาหน่อย
อืม
ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน กิโล
รวมเป็น สิบสามจุดสี่ ล้านกิโลครับ
สามวันเนี่ยพบเก็บอยู่ในห้องเย็น สิบสามจุดสี่ ล้านกิโลมี สิบสามจุดสี่ ล้านกิโลเท่ากับในระบบหมูไม่มีสิครับเพราะไปอยู่นี่หมดราคาหมูก็แพงสิครับ
ไม่หนำตรวจวันที่ยี่สิบสี่
ตรวจอีก วันจันทร์ที่ผ่านมาตรวจอีกห้าร้อยเจ็ดสิบแปดห้องเย็นพี่โอ
ครับ
เจอไปอีกนะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง กิโล
จิบจิบ
จิบจิบสะสมแล้วตอนนี้ถึงวันจันทร์ที่ผ่านมา
อืม
สิบสามจุดเจ็ด ล้านกิโลที่เก็บอยู่ในห้องเย็นไม่ได้ออกมาสู่ระบบการตลาดแค่นั้นยังไม่พอ
ยี่สิบห้าตรวจอีกวันเนี้ยวันเนี้ย
ยี่สิบ ยี่สิบห้าตรวจวันนี้
อ่า
โอ้โหเหลือเชื่อครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ห้องเย็น
อ่า
นะ จำนวนที่พบ ห้าล้านสองหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบสอง กิโล
คนอื่นไม่รู้ Nation Insight รู้รวมทั้งหมดเท่าไหร่
สิบแปด รวมทั้งหมด สิบแปดจุดเจ็ด ล้านกิโลคิดว่าตรวจแบบเรื่อยๆนึกว่าจะไม่เจอแล้วที่ไหนได้ยี่สิบห้าเนี่ยเจอตั้งห้าล้านกิโล
ห้าล้านกิโลวันที่ยี่สิบห้าคือตรวจพื้นที่ตั้งแต่แปดริ้วชลบุรีระยอง
ครับ
พบอีกห้าล้านกิโล
ครับ
หมูมันไปอยู่ในห้องเย็นพี่น้องมันไม่ออกไปตลาด
ครับ
ทั้งหมดเท่าไหร่นะสิบสิบ
สิบแปดจุดเจ็ด ล้านกิโล
สิบแปดจุดเจ็ด ล้านกิโลมาดูนี่นี่คือปฏิบัติการของไอ้โม่งชุดหนึ่งที่กำลังทำงานอยู่และทำเงินจากราคาหมู
ทำงานและทำเงินเลยพี่โอ
ปล่อยข่าวว่าหมูในประเทศหายไป
ถ้าหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยราคาขึ้นสองร้อยเนี่ยสมเหตุสมผลไหมสมเหตุสมผล
บอกว่าหมูติดเชื้อตายกันเกลี้ยงเลยทั้งภาคตะวันออกภาคกลางเขตเจ็ดเขตแปดเขตหกตายหมดเลย
เมื่อหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่กดดันเชิงนโยบายทำยังไงพยายามสร้างแรงกดดันเพื่อนำเข้าหมูจากต่างประเทศเพื่อแก้วิกฤตด้านราคา
อืม อืมความจริงคือหมูหายไป
ความจริงคือหายไป
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เท่ากับ
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งล้านตัว
ฮ่าฮ่าคราวนี้เอาไง ถ้าจะดันกดดันนำเข้าอำนาจจะตัดสินใจอยู่ที่นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
อืม
เพื่อนำเข้าหมูมาดูแลคนในประเทศเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมครม.ก็มีความพยายามที่จะแก้ปัญหานี้อยู่ คุณประภัตรโพธิสุทนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขพูดกลางที่ประชุม video conference เลย
อืม
บอกว่าหมูเนี่ยตอนนี้ผู้เลี้ยงก็เพิ่มขึ้น
ครับ
ลดลงเฉพาะรายย่อยเท่านั้นรายย่อยคือหนึ่งถึงห้าสิบตัวที่ผมพูดเมื่อวาน
โอ้โหครับ
ปริมาณหมูหายไปแค่ล้านตัวคิดเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
นี่ไง
ไม่ได้หายไป ห้าหก ล้านตัวตามที่เป็นข่าวเลย
เอาละสิเอาละสิ
จากการตรวจสต็อกเนี่ยส่วนหนึ่งสิบสี่ล้านกิโลตอนนี้เป็นสิบแปดล้านกิโลแล้ว
สิบแปดแล้วครับตรงนี้ต้องบอกถึงวันนี้สิบแปดล้านแล้วนะครับ
ทำไมไม่นำส่วนนี้ออกมาจำหน่ายให้หมด
เอาละสิเอาละสิ
แน่ ก่อนช่วงตรุษจีนหากไม่นำเข้าออกมาจำหน่ายจะต้องนำเข้าเฉพาะกิจเพื่อป้องกันการกักตุน
อืม
นายกรัฐมนตรีชี้แจงเรื่องนี้ นายกรัฐมนตรีบอกว่าถ้าพบคนที่อยู่เบื้องหลัง เจ้าหน้าที่ที่ไปเกี่ยวข้อง ให้ดำเนินคดีให้หมดเอาไว้จริงเถอะนายก
อยากให้แก้ปัญหาทั้งระบบและยั่งยืนเช่นเดียวกับเรื่องของสินค้าเกษตรอื่นๆเห็นยังหาตัวนายกบอกหาตัวการหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้มาให้ได้
แต่พอตอนนี้เราพบเครือข่ายกว้างขึ้นครับ
โอ้โห
เครือข่ายนี้ทำงานกันกันเป็นขบวน
โอ้
เสียดอ
ครับ แถวไหนอยู่แถวไหนพี่เสียด
เลยบางนาไปฝั่งโน้นนะครับ
ปังไปเลยไปถึงไหน
เลยไปทางภาคตะวันออกอะ นายนอ
นายนอนี้
น่าจะอยู่แถวตะวันตก
ฝั่งตะวันตกนะ
นะเข้าเข้าไปพระรามสองไปโน่นน่ะ
อ่าฮะ
นายสอนามสกุลตอ
แถวไหน
ทางนั้น
ทางนั้น นายวอ
นายวอ และข้าราชการดูนะ
ข้าราชการผู้เพิกเฉยเลยเหรอ
นายสอนายบอ
เออ นาย
นายวอนายชอ
โอ้โห
ข้อมูลเหล่านี้ไม่ได้อยู่ที่พวกผมนะครับ
ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม
ข้าราชการในกรมปศุสัตว์ ข้าราชการในกระทรวงพาณิชย์เขาบอก ควบคุมตั้งแต่ด่านปศุสัตว์ด่านปศุสัตว์ต่างๆในพื้นที่ต่างๆครับ
ครับ
คนเหล่านี้กำลังร่วมกัน ล้วงเงินจากประชาชนไปซื้อหมูแพง